สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะกับลักษมีทาโรต์นะคะ ในช่องนี้ เราเป็นช่องน้องใหม่ ขอฝากเนื้อฝากตัวร้อยร้อยครั้งนะคะ ใครกดไลค์กดช่วยกดแชร์แชร์แชร์ไปก่อนนะคะ ไม่มีไลค์กับ Subscribe ทำไม่เป็นจ้ะ <laughs> อันนี้พัฒนาแบบน้อยๆ ถ้าใครแนะนำได้ช่วยแนะนำนี่ไม่เป็นไงอยู่ต่างประเทศเราไม่รู้เรื่องอะไรอย่างนี้เลย <laughs> ที่นี่เขาไม่ค่อยทำยูทูบเบอร์กันนะคะ <laughs> แต่คุณสามีสนับสนุนเห็นภรรยาชอบ เขาก็สนับสนุน อ่าโอเค วันนี้เราจะมาดูเกี่ยวกับความรักล้วนๆให้กับ ราศีและลัคนากัน เมื่อกี้นี่ดูสิงห์ไปละเพิ่งลงไปนะคะ เราดูตั้งแต่เมษตอนนี้ไล่มาเรื่อยๆ จะให้ถึงสิบสองราศีไม่รู้จะไหวว่าทันว่าถ้าเกิดไม่ให้ไหว ถ้าไหวก็ไหววันนี้ก็จะดันให้สุดค่ะนะ ทางเมืองไทยตอนนี้ก็สงสัยจะสามทุ่มมั้งที่นี่ห้าโมงเย็นเราก็จะดันไปเรื่อยเนี่ย ก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับ ลักษมีลักษมีทาโรต์นะคะ หมอแอปเปิลชื่อแอปเปิลนะคะถ้ายังไงก็เรียกหมอเปิ้ลก็ได้ค่ะ เรียกอาจารย์เปิ้ลเรียกอะไรก็ได้ชื่อแอปเปิลค่ะ นะคะ แอปเปิลดำอันนี้แอปเปิลดำ <laughs> โอเค เรามาเข้าเรื่องสำหรับเดือนเมษายนนี้ลัคนาราศีกันย์เป็นอย่างไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ อืม ตอนเนี้ย สาวกันย์มีเสน่ห์แรงมาก มีคนสนใจคุณนะคะ ตอนนี้ให้คุณสังเกตตัวเองดูว่าเวลาคุณเดินไปไหน เวลาคุณทำอะไรยังไง หรือว่าแบบเอาสาวโสดก่อนเนาะ เอาคนสาวโสดๆก่อน โสดสนิทเลยนะ เอาโสดสนิทเลยที่ยังไม่มีแฟนเลย คุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดมากๆ ผู้ชายเหมือนกัน ก็จะเป็นแบบเสน่ห์ดึงดูด ดู smart ดูแบบออร่าจับ จับปังๆแบบวิ้งวิ้งเลยเวลาเดินไปไหนนะ ใครผิวคล้ำก็จะขาว ใครผิวขาวก็ขาวแล้วขาวอีก <laughs> ใครที่ดูสดใสก็สดใสอีก มันจะทวีคูณทวีคูณความความดึงดูดเพศตรงข้ามเข้ามาหาคุณ โดยที่คุณไม่ต้องไปแบบว่าไม่ต้องไป ไม่ต้องไปส่งสายตาเลยเลย เขาจะส่งสายตาให้คุณ ถ้าใครอยากมีแฟนขอให้คุณเปิดใจค่ะ เปิดใจแล้วส่งสายตากลับไป แล้วก็บอกว่าชอบเหมือนกัน <laughs> ถ้าใครเขามาแจกเขามาขอเบอร์ขอไลน์ก็ให้เขาไป เปิดโอกาสให้ตัวเองค่ะ ตอนเนี้ย บางคนบอกว่า อืม กลัวกลัวกังวลเหมือนกัน กังวลเพราะว่า บางคนเจอแบบเข้ามาคุณจะมีความกังวลในใจว่า ไว้ใจได้ไหมอ่ะทำไมมาแบบบางคนเจอคนจู่โจมแล้วก็เป็นคนไม่ค่อยชอบแล้วตกใจเงี้ยสมมติตกใจ ใครเข้ามาขอเบอร์โทรแล้วคุณจะมีความกังวล มันมันได้ไหมมันมันมันจะให้ดีหรือให้ดีไม่ให้ดีให้ดีไม่ให้ดี คุณวัดอยู่ตรงนี้คุณแบบให้เลยค่ะ สาวกันตอนนี้คุณมีเสน่ห์นะคะ แล้วถ้าใครเปิดโอกาสตรงเนี้ย มีเซอร์ไพรส์อ่ะใครที่ต้องการบางคนใจลึกๆอ่ะแบบอยากมีแฟนนะใจลึกๆอยากให้ใครมาขอแต่งขอให้ขอแต่งงานขอเป็นแฟนด้วยบางคนแบบแอบชอบเขาข้างเดียวอยู่หรือว่าชอบใครอยู่เนี่ย คือเหมือนกับอยากให้เขาเปิดใจดูเหมือนเขาจะชอบชอบแต่คุณก็ยังกลัวยังมีความวางตัวอยู่ว่า จะบอกเขาดีไหมถ้าเป็นผู้ชายคุณบอกเลยค่ะบอกไปเลยว่าชอบถ้าเป็นผู้หญิงถ้าคุณเป็นคนลักษณะขี้อายหน่อยก็ มองเขาเลยก็แสดงออกให้รู้ก็ได้ค่ะว่า ชอบว่าสนใจเดี๋ยวนี้มันมีไลน์มีอะไรมาพูดกันส่วนตัวได้ค่ะไม่ต้องอายแล้วก็ ไลน์กุ๊กกิ๊กกลิกกิ๊กกุ๊กหากันค่ะไม่ต้องห่วงอันนี้เรา บอกขอสนับสนุนให้ชาว ราศีกันนะคะ เดินหน้าลุยลุยเนี่ยไพ่ออกมาบอกว่า ให้เดินหน้าต่อไปเลยถ้าใครอยากจะมีแฟนลุย ไม่ต้องอาย เดินหน้าต่อไปค่ะ ใครที่แบบว่าขี้อายขี้อายพังกำแพงนี้ให้หมดชาวราศีกันตอนนี้มีเสน่ห์มากค่ะขอแสดงความยินดีกับสาวโสดๆจะมีคนเข้ามานะคะขอให้คุณเปิดใจก่อนมีคนแอบชอบคุณให้คุณมองดีๆไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานหรือว่าเพื่อนกันจากแบบสถานะเพื่อนจะกลายมาเป็นแฟนหรือว่า จากคนที่คุยคุยมองมองเจอหน้ากันทุกวันไม่คิดว่าเขาแอบชอบลองสังเกตแววตาเขาดูค่ะเขาจะวูบวูบวาบแบบแววตาแววตาแบบอืมวาวปิ้งปิ้งเหมือนมีเพชรอยู่ในในแก้วแก้วตาดำอะไรเงี้ย <laughs> ขอแสดงความยินดีนะคะกระดิ่งต้องมา <laughs> ใช้กระดิ่งทีมากเลยจะพังไหมเนี่ย <laughs> ชอบชอบอ่ะโอเคนะอ่ะสำหรับคนที่ คุยคุย สถานภาพยังเริ่มเริ่มมีความอ่ามีการพัฒนาการกันแล้วมีการพัฒนาเริ่มต้นเริ่มต้นฉลองแบบครบรอบหนึ่งปีครบรอบหนึ่งเดือนครบรอบหนึ่งอาทิตย์อะไรประมาณเนี้ย เขาบอกว่าให้คุณน่ะ แบบว่า ความความเป็นอิสระของคุณน่ะมันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งกังวล มีความกังวลว่าเขาจะออกหวงหวงหน่อยนะเขาจะแบบเพราะว่าเขามีความกังวลเพราะเพิ่งเริ่มต้นคบกันใหม่ ตอนนี้ชาวราศีกันเนี่ยคือสถานภาพโสดก็มีเสน่ห์ไม่โสดก็มีเสน่ห์ค่ะจะมีคนเข้ามาคุยเยอะเลยเข้ามาคุยแบบบางคนมีตัวเลือกเยอะเลยนะแล้วก็จะแบบว่ามีความพลาวในตัวก็ฉันมีตัวเลือกเยอะจะให้ฉันอยู่กับใครยังไงคนเดียวยังไม่ได้ ตอนนี้บางคนที่ยังไม่ให้ให้สถานภาพไม่ชัดเจนกับฝ่ายตรงข้ามเนี่ยคุณก็ยังไม่กล้าที่จะพูดกับเขาว่าคุณชอบคนนี้เพราะตอนนี้มีคนคุณคุยกับคนเยอะด้วยแล้วก็มีความเจ้าชู้ในตัวหนึ่งสองเป็นจังหวะชีวิตที่แบบเป็นเวลาที่เดือนเมษายนนี้คนเข้ามาว้าวๆแบบงงๆด้วยแล้วก็แบบตั้งใจด้วยแล้วก็แบบไม่ตั้งใจด้วยชาวราศีกันตอนนี้ความหวานของคุณหวานเยิ้มเลยค่ะเหมือนคนโปรยดอกกุหลาบให้คนหรือว่าน้ำหอมที่ฉีดฟุ้งๆตายในตัวเลยแบบ ชอบ ชอบที่จะชอบที่จะแบบมีเสน่ห์ด้วยตอนเนี้ยคือชาวราศีกันมีความรู้สึก รักตัวเองนั่นแหละแต่ก็มีความเจ้าชู้เล็กๆคุยด้วยคุยด้วยด้วยแจกเสน่ห์แจกเสน่ห์ตอนเนี้ย เขาบอกว่าใครที่มีคนชอบแบบหนึ่งคนขอให้คุณเลือกไปเลยชัดเจนคุณมีคนคุยแล้วขอให้ชัดเจนเลือกไปสักหนึ่งคนนะคะไม่งั้นปัญหาที่จะตามมาเนี่ยมียาวเลยนะเพียบเลยอะ มันจะให้ชาวราศีกันปวดหัวเลยมันจะเลือกใครดีให้ตัดสินใจเลือกเลยจ้ะนะคะมันจะมีคนหนึ่งตอนนี้มีคนหนึ่งแหละที่เปย์คุณที่คุณรู้สึกว่าคุณถูกใจเขาเพราะเขาเปย์คุณ มีอยู่คนหนึ่งอ่ะสมมุติมีห้ามีสักสองเนี่ยเปย์คุณสองคนแล้วคุณกำลังวัดใจอยู่มันเปย์ทั้งคู่เลยจะเอายังไงดีก็เอาที่ชอบสุดๆนั่นแหละค่ะ หนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าคุณเลือกแบบนี้นะการเปย์ก็ เลือกแบบเปย์ก็เอาที่คุณชอบเพราะว่าไพ่ออกมาได้สายเปย์ค่ะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายจะได้สายเปย์เข้ามาจะได้คุยกับคนที่แบบใจใจใหญ่จ่าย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 ให้คุณดูแลดูแลดูแลซื้อคอนโดให้อยู่แต่มีสถานภาพของความเป็นแอบก็มีไหมนะคะหมายถึงว่าสถานภาพไม่กล้าที่จะไปไปไม่สามารถที่จะโชว์ตัวได้ว่าคุณคือแฟนคนหนึ่งคุณคือผู้หญิงคนหนึ่งของเขาอันนี้ไพ่ออกมาเตือนว่าให้พิจารณาดีๆว่าคุณจะชอบที่จะอยู่ในสถานภาพแบบไหนชอบที่อยู่ในสถานภาพที่หนึ่งก็ตัดสินใจเอาเลยค่ะว่าคุณจะอยู่กับผู้ชายคนนี้ไหมอยู่กับผู้หญิงคนนี้ไหมคุณจะยอมเป็นที่สองไหมหรือว่าคุณจะยังไงให้เลือก ชะตาชีวิตความรักของคุณได้เลยค่ะหมอไม่บังคับอันนี้อิสระเสรี ขอแต่ขอย้ำๆคือศีลข้อสามถ้าใครรู้ว่าศีลข้อสามคืออะไรให้ยึดเป็นหลักชีวิตคุณจะมีแต่มงคลเข้ามาในชีวิตมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแต่ถ้าเกิดคุณ ผิดศีลข้อสาม ดูนิ้วสิคะนิ้วกลางสูงสุดเลย ถ้าคุณโดนตัดขึ้นมาใช้ลำบากเลยนะอืมคิดดีๆค่ะถ้าเกิดว่าคุณจะ ใช้ชีวิตยังต้องการความปลอดภัยทุกอย่างนะเซฟสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคนดีเสมอค่ะโอเคนะถ้าคุณเป็นคนดีไม่ต้องไม่ต้องกังวลค่ะมั่นใจสิ่งที่เราเลือกคือถูกต้องแล้ว นะคะอ่ะแล้วก็มี กรณีสำหรับคนที่คิดมากคิด <laughs> คิดมาก กังวลฟุ้งซ่านเกี่ยวกับคู่เกี่ยวกับคนรักเนี่ยตอนนี้ภาวะคุณอะ ความมีความคาดหวังในตัวแฟนในตัวสามีสูงต้องการให้เขาแบบ จะบอกว่าได้ดั่งใจก็ไม่เชิงจะมีความรู้สึกว่ามีความคาดหวังในตัวเขาสูงหรือว่ามองเขาแบบ ต้องการให้เขาพูดแบบชัดเจนถ้าคนสมบัติสถานะยังไม่ได้แต่งงานนะอยากให้เขาพูดกับคุณชัดเจนว่า อยากให้แฟนบอกรักกับไว้ง่ายบางคนอารมณ์อยากให้แฟนบอกรักดูเขานิ่งๆไปมากไปหรือเปล่าอาจจะได้ผู้ชายที่ดูแข็งๆแต่คุณคิดมากไปนะคะไพ่ออกมาบอกว่าคุณคิดมากไปเขาดูแลคุณนี่คือการแสดงออกเรื่องความรักแล้วเขาอาจจะเป็นคนที่แสดงออกเรื่องความรักโดยการเอาใจแบบดูแลซื้อนั่นซื้อนี่ให้ แต่ว่าเขาก็รักนะคะแต่เขาไม่พูดว่าผมรักคุณนะทุกวันหอมแก้มนะบางคนไม่โรแมนติกแต่การดูแลเขาค่อนข้างที่จะโฟกัสดูแลคนที่เขารักแบบนี้ ถ้าคุณยอมรับได้ก็ไปต่อค่ะแต่ถ้ายอมรับไม่ได้ไพ่ออกมาบอกแล้วตอนนี้มันราชาวราศีกันจะมีการเปลี่ยนแปลงหมุนวงล้อ Wheel of Fortune ขึ้น มันจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นในชีวิตรักคุณในชีวิตคู่คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ แต่หมอไม่สามารถจะบอกได้นะว่ามันร้ายหรือดีเพราะจะพูดอย่างนั้นเดี๋ยวคุณจะกังวลไปมันจะมีความกังวลถ้าเกิดพูดไปมันไม่ได้ดูไพ่ส่วนตัวถ้าดูไพ่ส่วนตัวหมอก็จะพูดตรงๆเลยไม่กักแต่อันเนี้ยมันมีทั้งแนว จบ จบไปทางจบที่แบบว่าจบ จบสัมพันธภาพ หมดรักกันไป จบลดสถานะจากแฟนกลายเป็นเพื่อน แต่มันจะมีตรงกันข้ามเลยหมุนไปอีกรอบนึงคือเปลี่ยนจากเพื่อนกลายเป็นแฟน นะหมอหมุนเป็นลงวงล้อนะเปลี่ยนจากเพื่อนกลายเป็นแฟน และ บางคนกลับมาง้อกันแล้วก็กลับมาเป็นแฟนกันเหมือนเดิม จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบชัดเจนค่ะชาวราศีกันนะคะทั้งชายทั้งหญิงหนุ่มสาวหนุ่มกันนะคะเตรียมตัวรับความรักไว้เลยค่ะดีๆพลังงานดีๆ หมอขอมอบให้ทุกๆคนนะคะอากระดิ่งมา เล่นคนเดียวนั่งเมาส์อยู่คนเดียวโอเควันนี้แค่นี้นะคะเดี๋ยวเราจะนี่สำหรับชาวราศีกันเดือนเมษายนนี้นะคะขอฝากเนื้อฝากตัวอีกครั้งร้อยร้อยครั้งเลยช่วยกดแชร์แชร์แชร์ไปหน่อยนะคะให้ช่องเราเจริญเติบโตไปด้วยกันเป็นบ้านหลังเล็กน้อยๆให้กลายเป็นบ้านหลังใหญ่นะคะอ่าชาวราศีกันสวัสดีนะจ๊ะโชคดีทุกคนมีความสุขกับความรักและทุกๆเรื่องจ้า